สวัสดีครับ เดี๋ยวมาลองตีขิมคอร์ดเพลงเราและนายของพี่เสกโลโซครับ เพลงนี้เล่นคีย์ C ครับ จะมีคอร์ด C คอร์ด F ไป F minor F minor นะ F minor จะมีโน้ตซอน sharp ขิมของเราจะตั้งซอน sharp ซอน sharp นี้ คุณคัมภีร์สุวรรณหงษ์ครับ น้องไอติมน้องชายผมเองครับ เป็นคนแรกในประเทศไทยนะที่ตั้งซอน sharp แต่ถ้าเราจะเล่นเพลงเป๊ะเพลงอะไรเหมือนเดิมเพลงเดิมแล้วก็ตั้งลดมาเป็นซอนเหมือนเดิมก็ได้ครับแค่ลดเสียงขึ้นมา แต่เราตั้งซอน sharp เพื่อที่จะ อยากได้ เสียง F minor นะครับ แล้วก็มีอีกคอร์ดหนึ่งคอร์ด E เนี่ยก็ใช้ใช้ซอน sharp เหมือนกันฮะ อ่ะลองมาฟังเพลงนะครับ วันคืนที่เนิ่นนาน จะมีเราสองคน ดิ้นรนสู้ทนเพื่อความฝัน มีคำสัญญา ที่เราไม่ทอดทิ้งกัน แม้คืนและวันจะโหดร้าย ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนที่มี จะมีเราและนายเสมอ เออประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยว อันนี้คอร์ด G นะ ที่มันมีตัวสอน sharp ที่ต้องทำอะ F F น่ะจาก F เป็น F minor มันเป็นเพลงเขาทำมาเองนะ โอเคขิมตัวนี้ตอบโจทย์ ฟังแค่นี้ครับ <laughs> ขอบคุณครับ